วิธีการบันทึกข้อมูลพื้นฐานและตรวจสอบยืนยันข้อมูลโครงการสำหรับหน่วยงานภาคเอกชนที่เข้าร่วมการประเมิน ITAGC 2025 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ ITAGC ครับ ITAGC ครับ ต่อไปกดเข้าสู่ระบบครับ ใช้ Username และ Password ที่ทางสำนักงาน ปปช.จัดส่งให้นะครับสำหรับการประเมินในปีนี้นะครับ Username จะใช้ขึ้นต้นด้วย C25 ครับ สามารถตรวจสอบข้อมูลของหน่วยงานนะครับ ได้ที่เมนูข้อมูลหน่วยงานครับ และเราสามารถบันทึกข้อมูลพื้นฐานได้ที่เมนูแก้ไขข้อมูลครับ สามารถกรอกข้อมูลพื้นฐานของหน่วยงานของท่านนะครับ ให้ครบถ้วนและสมบูรณ์มากที่สุดครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดเซฟนะครับ ต่อไปเป็นการตรวจสอบยืนยันข้อมูลโครงการนะครับ กดเข้าไปที่เมนูโครงการของหน่วยงานครับ จากนั้นกดตรวจสอบครับ ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลโครงการของท่านนะครับ และสามารถแก้ไขข้อมูลได้หากข้อมูลโครงการของท่านไม่ถูกต้องครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถ้าตรวจสอบความถูกต้องของโครงการเรียบร้อยแล้วครับ ให้กดยืนยันนะครับ ในช่องบริษัทเป็นคู่สัญญาของโครงการนี้ใช่หรือไม่ ถ้าถูกต้องให้ตอบว่าใช่นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดเซฟนะครับ ขอบคุณครับ หน่วยงานสามารถกรอกข้อมูลใน 2 ส่วนนี้ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของโครงการเรานะครับ ITAGC NACC ครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ